เห็นหน่อยเห็นหน่อย กินส้มตำยายจอยหน่อย มาเด้อมาเด้อ เช้าเช้าเที่ยงเที่ยงสายสายกินได้ทุกเวลาจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคนวันนี้มากินส้มตำกับยายจอยอีกเด้อนี่ ตำส้มตำน้ำปลาร้าพิมรี่พายแม่พิมพ์จ้ะแม่พิมพ์ เห็นบอเห็นบอ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่นี่ ตอนนี้อร่อยดี แซ่บเด้อแซ่บแซ่บเด้อมาเด้อเพื่อนๆนี่ ผักวันนี้ผักมีไม่เยอะ ถั่วแล้วก็ ต้นอะไรอะทานตะวันเหรออ่อน หล่นไปแล้ว เหรอ มีแคบหมูด้วย มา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  กาแฟด้วย กาแฟบังด้วยจ้า มาเด้อมาเด้อ ส้มตำ ซดน้ำเปล่า มันไม่มีที่อ่ะ ซดน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ก่อนเด้อ หืม แซ่บแซ่บ มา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  ลุย ลุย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 กันเพื่อนๆมาเร็ว ขนมจีนจ้าขนมจีน ยายจอยโชว์ยายกันดอกไม้อีกแล้ว กินส้มตำต้องกิน กินมือ กินส้มตำต้องกินกับมือทีหนึ่งเออ อืม อร่อย ยายจอยไม่มีเวลาหวีผมเลยเนี่ย หืม วันนี้แซ่บ ปลาร้านัวนัว ไม่เค็มนัวนัว มาแซ่บด้วยกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ ดอกไม้จะขึ้นตาจอแล้ว ไม่ได้ปลูกผม แซ่บแซ่บ อืม อืม อยาก อยากจะถามเพื่อนๆเนาะว่า เคยเจอคนประเภทนี้ไหม เพื่อนๆของเพื่อนๆนะจ๊ะ แบบว่าไงอ่ะ เออยายจอยนะมี พ่อของลูกยายจอยอะเนาะ ป่วยป่วยมานานแล้วหลายปีแล้วเออ ตอนนี้ก็ป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลอืม หนัก แต่มีคนเพื่อนๆน่ะ แบบ ไม่ถ้าไม่ให้กำลังใจกันก็ไม่ต้องมาพูดแบบเออแช่งกันมันต้องตายมันต้องตายอย่างนี้ อืม มันต้องตายอยู่แล้วมันต้องตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย อืมเพราะความตายความเจ็บความป่วยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วมันก็เป็นกันทุกคนตายกันทุกคน เออ อยากจะย้อน ไปถามมันนะ ไอ้พวกที่ชอบพูดว่าต้องมันต้องตายมันต้องตายอะเนาะ อืม ก็อยากจะถามว่า มึงอะ หันไปดูครอบครัวมึงนะ อืม ตั้งแต่มึงโตกันมาน่ะ คนในครอบครัวมึงอะมีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือตายกันไหม เออ ก็ความตายมันต้องเกิดได้กับทุกคนนะ ทุกครอบครัวทุกคนไม่มีคนไหนที่ไม่ตาย แต่เวลาก็เจ็บก็ป่วยอ่ะ มาพูดแบบ ยิ้มกันแบบยังไงอะอุ้ยมันต้องตายอยู่แล้วต้องตายอยู่แล้ว เออ ครอบครัวมันก็ต้องตายแล้วมันจะทำไมต้องมาแบบ ถ้าไม่ให้กำลังใจกันก็ไม่ต้องมาแช่งกัน คนที่พูดอ่ะ มึงย้อนกลับไปดูครอบครัวมึงว่าพ่อแม่พี่น้อง มึงอ่ะ ญาติผู้ใหญ่ญาติเล็กๆญาติอะไรญาติในบ้านมึงอ่ะตายกันบ้างไหมเคยตายกันไหม มันก็ตายกันทุกคนทุกบ้านทุกครอบครัว อืม มีไหม คนแบบเนี้ย เพื่อนๆอ่ะเคยเจอมั้งไหมจ๊ะ มาพูดสมน้ำหน้าคนเจ็บป่วย มาแช่งกันมันต้องตายมันต้องตาย พูดเหมือนพวกมึงพวกมันจะไม่ตายนะ อืม น่ะ เออถ้ามันได้ดูคลิปนี้กันนะ เดี๋ยวจอยอยากจะถามมันว่าในครอบครัวมึงอ่ะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมึงเคยตายกันมาแล้วใช่ไหมเออ มันก็ต้องตายกันทุกคน เนี่ย ไม่ต้องไปมองยิ้ม สมน้ำหน้าคนป่วย อืม ยายจอยรู้ ยายจอยเป็นคนยังไงอ่ะ ไม่ชอบใส่หัวโขนนะหัวโขนนะ แบบพูดยกยอคนนู้นคนนี้คน สมัยนี้ก็ชอบแบบนั้นกันนะชอบคนพูดเอาอกเอาใจยกยอแต่หารู้ไหมว่าเขายกยอมึงต่อหน้าเลย ข้างหลังนะเขานินทามึงอย่างกับหมาเหมือนกัน อืม ชอบเหรอชอบอย่างนั้นเหรอ บ้า คนบ้ายอมีเยอะ ยายจอยไม่นะไม่ชอบใส่หัวโขน ไม่ชอบยกยอใคร พูดตามความเป็นจริงอืม ยายจอยก็รู้ว่าเออเราว่าจน ไม่มีคนมาพูดเอาอกเอาใจหรอกนอกจากพวก เหยียดหยาม อืม อุ้ยมันจะไปได้ไงมันจะอยู่ยังไงเออ ไม่ต้องห่วงหรอกอยู่ได้ ยายจอยอยู่ได้ ยายจอยมีลูกๆเลี้ยงอยู่ อืมให้กินอยู่ ลูกๆดูแลอยู่ ไม่ต้องมาสมน้ำหน้ากัน รู้ว่าสายตาทุกคนนะ สมน้ำหน้าแช่ง เออแช่งเพราะยายจอยจนไง ถ้ายายจอยรวยนะก็คงไม่ได้ ไม่แช่งกันอย่างนี้หรอก ต่อหน้าก็คงจะ พี่จอยอย่างนั้นอย่างนี้อืม เพราะเราจนไง คนสมัยนี้ชอบ คนยกยอคนยกยอ อืม แต่ยายจอยไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ยกยอใคร ใครจะคบก็คบใครไม่คบก็ เราไม่ตาย อยู่ได้ อืม นี่แหละ พูดตรงๆไม่ชอบเลยพวกที่ แช่งกันต้องตายอย่างนั้นต้องตายอย่างนี้ พ่อแม่ญาติพี่น้องมึงก็ตายเหมือนกัน ตายกันทุกคน อย่าไปว่าคนอื่นเขา เรื่องเจ็บป่วยเรื่องความตายมันธรรมดามันเป็นธรรมดาใช่ไหม โทรศัพท์ใคร อีตุ๊ดไหนก็ไม่รู้ไปไหน คนจนๆเด็กยากจนเด็กไม่มีอะไรกินอ่ะต้องมาบ้านนี้ เพราะบ้านอื่นเขาไม่รับ คนจนไม่มีใครชอบใช่ไหม เดี๋ยวจอยรับหมด ก็ยายจอยไม่ไม่ชอบหัวโขน บ้าคบแต่คนมีตังค์คบแต่คน มีเงินหน่อย พอมีเงินก็ไม่ได้ให้เรากินเลยเนี่ย กินส้มตำเนี่ยซื้อเอง ไม่ได้เครียดนะ แต่พูดให้ฟัง แซบมาแซบกันพี่น้องมาแซบกัน คนจนๆเดินออกนอกนอกบ้านอ่ะ ดูได้เลยจะไม่มีคนทักจะไม่มีคนมานั่น มีแต่คนสมน้ำหน้า เดี๋ยวถ้าคนมีตังค์หน่อยเดินออกไปเออพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้บอกแล้วกิ๊กกักกิ๊กกักเห็นแล้วมัน มันไม่ใช่อ่ะ อยู่แบบจนๆของเราดีกว่า เนาะ หัวโกรนกัน สวมหัวโกรนกันทั้งนั้น แม่มันโทรมาหรือเปล่า กินส้มตำเลยจอย มาอร่อยๆจะจอยดีกว่ามา อีเหมียวมันกวนอ่ะเลยขังมันไว้ก่อน กินก่อน อืม กินก็ไปพี่น้อง คนบ้านเราป่วยนะมันแช่งกัน ต้องตายต้องตายอีห่าบ้านมึงก็ตาย พ่อแม่มึงก็ต้องตายมึงก็ต้องตาย เห็นคนอื่นเจ็บป่วยมึงยัง พูดกัน เนาะ หัวโกรนน่ะ ถอดออกกันมั่ง แปลกอะคนเราสมัยนี้นะ แบบคนมีตังค์นิดหน่อยแล้วจ้าจ้า จ้าจ้าต่อหน้า พี่น้อง ลับหลังนี่มันเผา เผาเราเลย นี่นอนกินแล้ว อยู่แบบจนๆแบบ กับลูกลูกดีกว่านะ จนแบบมีศักดิ์ศรี ดีกว่าไปเลียแข้งเลียขา คนอื่นนะน้องไหนกินไหมเนี่ย
อืม กินไม่เป็นส้มตำกินเป็นกินเป็นแต่สเต็ก
แม่มันรวย
ก็ฉันนั้นคนไม่ดี
กินต้มตำไม่เป็นก็บอก ผ้าห่มก็ไม่ห่ม เอาไปหนุนหมดหนาวตายเลยกลางคืน อุตส่าห์วางไว้ให้แล้ว อืมพี่ไหน
อืม
ถ้ามึงเป็นลูกคนรวยลูกคนมีตังค์ ถ้าพ่อแม่มึงมีตังค์นะ ตอนนี้มึงเดินผ่านก็เรียกน้องไหน น้องไหน ใช่ไหม เออแม่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปเลย แต่นี่ไม่มีตังค์นะลูกคนจนไง เดินผ่านหน้าบ้านเขาก็ด่า มันต้องมาอยู่กับปูเนี่ย จนเหมือนกัน เจริญละทีนี้ อืม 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 ลองมีตังค์ดิ ลองพ่อแม่มีตังค์ดิหน่อย เขาเรียกมันน้องไหนน้องไหน มนุษย์เราหนอมันแปลกจริงๆเจ้าค่ะ ลูกมะกอก แซบแซบแซบพิมรี่พาย ปลาร้าพิมรี่พาย คนจนมีความสุข
แต่คนรวยมีความทุกข์
ใช่ คนรวยมีความทุกข์ เนี่ยจะมั่นหน้าปั้นหน้า สวมหน้ากากอีกวันๆนะไม่รู้ ใส่หน้ากาก อืม แต่ชอบกัน ใครพูดยกยอหน่อยชอบกัน เราพูดยกยอไม่เป็น เหนื่อยด้วยยกยอ ชาวบ้าน เรื่องไม่จริงมันต้องยกต้องยกยอกันอยู่ได้ ยายจอยรู้รู้ได้ยังไงเหรอ เพราะเมื่อก่อน เคยอยู่ในวงวงนั้นด้วยไง รู้ เออดีอย่างนั้นอย่างนั้นเนอะน่ารักดีดีดีพอรับหลังรับหลังปุ๊บเอาแล้ว นี่นี่นี่นินทาเขาว่า ลูกมากินส้มตำพิมพ์ริพายอยู่คนเดียวดีกว่า กินกับลูกหลานจนจน บายใจดี
เสียสละ
เปิดเพลงให้ฟังหน่อยดิ มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าไม่คิดจะช่วยเหลือก็อย่ามาซ้ำเติมนะ อย่ามามองด้วยหางตาอย่ามาแช่งเออต้องตายต้องตาย ก็มันต้องตายทุกคน ใช่ไหมเพื่อนๆ อืม มาร่อยๆกันดีกว่า
เลือกตั้งไม่หยุดสักที
อืม
รอฟังอยู่
ตอน